ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดพม่า โรงอวนขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ เลย ขออนุญาตฟังตลาดนะฮะ วันนี้เรามาซื้อเจ่วบอง ซื้อเจ่วบอง โอ้ มีเพลง เสียงเพลงเสียงเพลง อ๋อ มันนัดเหมือนนัดเจอกันเลยนะ มาได้ไงเนี่ย วันนี้เราจะมาซื้อซื้ออะไรนะ ปลาอยู่ไหน เจ่วบอง นี่นะครับบรรยากาศตลาด ตลาด อยู่ตรงตลาดพม่า โรงเรียน ผักนี่ขายดีมาก บอกเลยว่าผักขายดีมากนะครับ ลอตเตอรี่ก็ขายดีมากลอตเตอรี่ พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย อันนี้ก็ขายดีมากนะครับเป็นเมนูที่สุดยอดมาก นะ ขายหมดทุกวันแต่ละวัน ผมมาเดินบ่อยมากตลาดนี้ ไปไหนแล้วล่ะ เดินเร็วไม่ได้อันนี้ เจ้าประจำผมเนี่ย ปลาเผาร้านนี้ ปลาย่างปลาเผา อันนี้เป็นรอบ ที่สองนะที่ผมมาเดิน มาทำคลิปที่ตลาด อ่า คนตอนนี้เขาเรียกว่าตลาดพม่า ตลาดพม่าโรงอวนนะ ตรงข้ามๆโรงอวนเนี่ยนะ วันนี้มา ว้าวปลา
ข้าหลัง ข้าหลังตัดสี่
ปลาเจ้านี้นี่รสชาติดีมากนะครับ เป็นประจำใช่ไหม อ่า
ซื้อไปแล้วล่ะโลนึง
อ่า เป็นร้านประจำนะครับร้านประจำที่ เรามาซื้อรสชาติดีแล้วก็ ไม่คาวนะก็จะทำดีมาก
ให้มันโสดลงไป
เราเดินรอบนะ จะไปไหนอีกไหม
ไปนู่นแหละเราซื้อปลาเสร็จก็ไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวเขาเดินรอบไปรอกันเลย นี่นะ
ก่อนได้ไหมจ๊ะ
อยู่นี่จะครับยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทนะครับ
เดี๋ยวเสียบพอเสียบบัว ก็มีครับ นี่ก็ นี่แหละครับบรรยากาศตลาด โอ้มีเสียงเพลงเข้า โดนลิขสิทธิ์เลยเนาะผม พอดีมันยังไม่มีเสียงรถ พอดีเจอ วันนี้พกนะครับ ก็ เราก็ทำงานกันแต่พอดีถ้าถ้าถ้าเสียงเพลงมันเข้าเราจะโดนลิขสิทธิ์ <laughs> คลิปเราจะโดนแบนนะ เนี่ยนะบรรยากาศ มันก็จะเป็นแบบนี้นะบรรยากาศตลาดก็จะ มาทุกวันนะครับ แต่ขายหมดทุกวันอันนี้ข้าวจี่ ข้าวจี่แซ่บๆลูกชิ้น แม่ค้า มีผลไม้ด้วย อันนี้คือ อะโวคาโดไหมครับ บูธ อะโวคาโด อ๋อ อะโวคาโดนะครับ ฝรั่งก็มี ส้มสายน้ำผึ้งเงาะโรงเรียน วันนี้ฝนตกน้ำท่วมไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยมาตลาดนะครับเงาะ อันนี้เป็นไข่ โอ้มะเขียบมะเขียบ มีมะเขียบน้อยหนาด้วย โอ้กล้วยสวยมากครับ มะเขียบน้อย มะเขียบน้อยหน่อยขนาด อ๋อ ดูกล้วยฝั่งนี้ป๊าด ป๊าดกล้วยนี่คือกล้วยอีงามครับแค่ ปีละหกสิบบาทป๊าดงามแบบ ไป นี่มีดอกไม้ก็มีนะครับ ดอกไม้ดอกกุหลาบสวยๆ มีผัก นี่ผักสวยๆก็มี ตอนนี้ผักแพงน้ำท่วม โอ้เห็ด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  เห็ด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 
เอาพวกไก่ เห็ดเห็ดแบบนี้
โอ้มีเห็ดเห็ดงามงามเลย
เป็นล่าง
คนหลังมาอย่างดี ป๊าดอันนี้สุกแล้วครับเนี่ยอืด
เสียอีกหน่อย
กล้วยไหม
แค่ไหนหน่อยวะ
อ้าวแม่ไปเลยครับ ไปยัง
มาถ่ายรูปเป็นอย่างน้อย
อ๋อผมเก็บคอนเทนต์
ว่าใครกันจะได้ ก็เป็นคู่โรงเรียนเขาเอามาดนตรีประตูนะ
ป้ากล้วยขึ้นมางาม
ไอ้ที่เราเป็นคู่ดนสอนดนตรีอยู่ ที่ทอดก๋วยจับแม่วะ
งามเป็นไหนเออโอ้ยเห็ดไปเอิญมือใดเห็ดเอิญเนี่ยนะสิไปกินน้ำจักมือ ผลไม้สวยแห้งครับ แล้วนี่ฝนตกผลไม้หลากหลายครับ โอ้ล่องกล่องก็มี ผมจอดรถไปซื้อได้เนาะอย่างเนาะ แตงโม ลูกใหญ่ๆ เอามาขอกันเพราะงี้นี่เนาะ ไม่ลองเพียง <laughs> ว่าเขาไล่ละ
ซื้อปิ้งตับยังไม่หุ่นเลย
โอเคครับ เอา เอา พอกันอีกแล้ว ยางรอบพอดี อ้อมตลาดแล้วครับนี่ครับกับบรรยากาศตลาด ที่ ในใน ตลาดก็ตลาดพม่าเนาะตรงขาม เพื่อนเอินกันเลยนะตรงขามโรงอวนนะครับ โรงอวนขอนแก่น หากคิดว่าจะแยกเจริญศรีเลี้ยวซ้ายมากมิตรภาพมากเขาเมืองครับ แต่ผู้ใดสิมา ก็แวะเวียนมาครับก็น่าก็พ่อแม่บัว <laughs> เอาเอินใส่ว่าดี ครับ โอเคครับไปเอาไปตรงต่อไปครับพี่น้องครับ